สวัสดีครับ จี เอ็ม ทัศน์เองครับ และการแข่งขัน Content Creator ครับครับ ระหว่าง SUR.shuten และ KolloP ครับ และตอนนี้เป็น SUR.shuten ที่ขึ้นนำไปก่อนครับ โอ้ผมมีการสะกิดนิดนึงครับเมื่อกี้สำหรับ KolloP ครับ speed ตกไปทีเดียว และตอนนี้ครับเป็น SUR.shuten ที่ขึ้นนำอยู่ด้วย Shade of Glory คันนั้นครับ ดูเหมือนว่าทำได้ดีมากเลยนะ SUR.shuten ถ้าสำหรับคู่นี้ครับถ้าใครแพ้เนี่ยก็ต้องกลับบ้านกันไปก่อนครับ แต่ถ้าใครชนะเนี่ยต้องไปเจอกับตัวของ guiqin หรือคิมมี่คุงที่ทุกคนรู้จักกันดีครับ ที่รออยู่ในรอบถัดไปแล้วนะ มาดูกันครับ ตอนนี้ครับ drift มาครับสำหรับ KolloP ครับ สวยงาม แล้วก็ drift ต่อ ยังไม่พลาดเลยนะ เรียกว่าใช้ได้กันทั้งคู่ครับ นอกจากพลาดตอนแรกไปเท่านั้นทำให้KolloP ตอนนี้เสียเปรียบอยู่ครับ และโอ้เข้ารอบที่สองต้องมาดูกันครับว่าตัวของ SUR.shuten จะพลาดให้KolloP ขึ้นแซงนำได้หรือเปล่าครับ เข้าโค้งในตรงนี้ไม่มีปัญหาใดๆครับ รอบสองครับ โอ้สบายมากครับทั้งคู่ มีการตีคู่ขึ้นมาออกและนำไปนิดนึง แต่ว่ามีการ boost speed กลับมาของ SUR.shuten โอ้สูสีมากจริงๆครับตรงนี้ และ drift มาไม่มีปัญหาเลยครับทั้งคู่ แต่ว่าช็อตนี้ครับKolloP พยายามเล่น speed ออกไปในขณะที่ SUR.shuten เข้าโค้งในสวยๆข้างหน้านั่น และนำออกไปอีกครั้งหนึ่งครับ เรียกว่าสูสีมาก ถ้ายังไม่มีการชนโค้งเกิดขึ้น น่าจะไม่มีการแซงที่ชัดเจนนะครับ โอ้ ตอนนี้ครับ KolloP ครับพยายามตีคู่ขึ้นมาให้ได้ครับ และโอ้โหใกล้นิดเดียวเท่านั้นครับโค้งนี้แต่ว่าโอ้พลาดอย่างนี้ต้อง reset ครับ เหมือนจะกดดันตัวเองมากไปครับ และเป็นตัวของชีชูเทนที่จะเข้าเส้นชัยไปก่อนครับ เป็นหนึ่งต่อศูนย์ครับ SUR.shuten ขึ้นนำครับมาต่อในแผนที่ที่สองครับ ตอนนี้KolloP กับ SUR.shuten ครับ เป็นตัวของKolloP ที่ขึ้นนำไปก่อนครับ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู Boost มา SUR.shuten แล้วเข้าโค้งในตรงนี้พยายามตามอยู่ครับ ต้องดูกันนะครับว่า KolloP จะสามารถตีเสมอในแผนที่นี้ได้หรือเปล่าครับ overdrift มาตรงนี้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู โอ สูสีมากๆทั้งคู่เลยครับ ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ตรงนี้ครับ และ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เพื่อเร่ง speed boost ไปครับ เมื่อกี้แซงเป็นเนี่ยเราแซงกลับทันทีครับ ข้ามตรงนี้มาได้ไม่มีปัญหาครับ เล่นได้ตามแบบแผนทางที่ดีที่สุดทั้งคู่ของตัวเลยครับ แล้วก็มีการ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เพื่อ boost speed ไปครับ ในส่วนของ KolloP ยังคงนำอยู่ครับ SUR.shuten พยายามตามขึ้นมา ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู เมื่อกี้แล้วมี ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู boost ขึ้นมาตรงนี้ โอ้ และเป็น KolloP ครับที่โดนนำไปได้ครับ โอ้ เรียกว่าการเล่น speed เมื่อกี้ของ SUR.shuten ได้ผลครับ และเป็น KolloP ครับที่พยายาม โอ้ไม่นะ KolloP พยายาม drift เมื่อกี้ครับ แล้วชนครับ ดูเหมือนจะลนครับ พยายามเข้าโค้งในที่สุดเพื่อที่จะสามารถแซงขึ้นมาได้ครับ กลายเป็นว่าชนขอบทางซะอย่างนั้นครับ แล้ว SUR.shuten ตอนนี้เริ่มนำออกไปไกลเรื่อยๆครับ ไม่ได้สูสีเหมือนตอนที่ตัวเองนำแล้วครับ KolloP น่าจะยากลำบากและนี่ก็ช่วงสุดท้ายของแผนที่แล้วด้วยนะครับ ลองไปดูกันนะว่าจะมีการพลาดเกิดขึ้นไหม แต่โค้งสองโค้งนี้น่าจะยากอยู่ครับ SUR.shuten drift ไปแล้วก็ KolloP พยายามตามและ SUR.shuten เข้าเส้นชัยไปก่อน มาต่อกันในเกมที่สามครับ SUR.shuten ครับนี่เป็น match point ของเขาครับ และเป็นโอกาสสุดท้ายของ KolloP ครับ ถ้า KolloP พลาดในแผนที่นี้ ก็คงต้องกลับบ้านไปก่อนและเป็นสกอร์ สามศูนย์ ครับ แต่ว่าตอนนี้ SUR.shuten โดนนำอยู่ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มาพยายามไล่ตามอยู่ครับ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู เมื่อกี้ครับเร่ง speed ขึ้นมาใช้ได้เลยทีเดียว แต่ว่ายังตามตัว KolloP ไม่ทันครับเพราะทั้งคู่ต่างทำได้ดีเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับ พลาดแค่ช่วงออกตัวเล็กน้อยครับ และเมื่อกี้มีการสะกิดนิดนึงครับ ไม่ดีเลยครับสำหรับตัวของ SUR.shuten น่าจะมีปัญหาแล้วสิ และตอนนี้ครับเป็นตัวของ SUR.shuten ที่พยายามตามอยู่ระยะห่างออกไปไม่ไกลมากนัก ต้องมาดูกันครับว่าตัวของ KolloP จะพลาดหรือเปล่า หรือ SUR.shuten จะทำได้เนียบกว่า และสามารถขึ้นนำมาได้ครับ เก็บ boost ที่พื้นไปตรงนี้ไม่มีปัญหาทั้งคู่ครับ ไปกันยาวๆเลยทีเดียว ตรงนี้ครับกด nitro เพื่อเร่ง speed มา SUR.shuten เข้าโค้งในได้ไหมไม่มีปัญหาครับ ซี ดับเบิลยู แอล Advanced Drift โอเคครับตอนนี้น่าจะข้ามไปอีกฝั่งแล้ว ข้ามมาตรงนี้ reset ไม่มีปัญหาครับทำได้ดีมากสำหรับตัวของ SUR.shuten ครับ แต่ว่า KolloP ครับ ระยะห่างที่ทิ้งไว้ตอนแรกมันมากเกินไปจริงๆ และข้างหน้านี้น่าจะเป็นจุดตัดสินแล้ว โอ้เหลืออีกไม่กี่ไม่นานเท่านั้นครับ ตัวของ KolloP ครับจะเข้าเส้นชัยครับ และโค้งนี้เรียบร้อยครับ เป็นสองต่อหนึ่งครับ เกมที่สี่แล้วครับ ระหว่าง SUR.shuten กับ KolloP ครับ KolloP ทำได้ดีมากนะแทนที่แผนที่เมื่อกี้นี้ มาดูกันว่า SUR.shuten จะสามารถ เอ่อเก็บ แผนที่นี้เพื่อ เข้ารอบต่อไปโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยได้ไหมครับ โอ้และเหมือน SUR.shuten จะเปลี่ยนรถที่ใช้นะ ตอนแรกใช้ Shade of Glory มาโดยตลอดนะครับ โอ้ ตอนนี้ครับ SUR.shuten ครับทำยังตามหลังอยู่ครับ แต่ขึ้นมาแซงขึ้นมาแล้วนะ เป็น KolloP ครับที่ตก speed ตกไปเมื่อตะกี้ครับ ค่อนข้างสูสีมากครับทั้งคู่โอ้โหแบบ ผลัดกันขึ้นนำครับ เป็นด่านที่เหมือนจะง่ายนะสำหรับด่านนี้ครับ แต่ว่าแผนที่นี้ไม่ง่ายเลยครับ ทั้งคู่ ช่วงนี้เป็นช่วงของการเล่น speed ครับ แล้วก็จะเห็นว่าเมื่อกี้นี้ทั้งคู่แบบโชว์เทคนิคในการพยายามเล่น speed ของตัวเอง และเก็บ nitro boost snap drift มาเมื่อกี้ต่างฝ่ายต่างเก็บ nitro ครับ โอ้ ด่านพื้นฐานแบบนี้ครับ แต่ว่าโชว์ skill กันมาได้น่าสนใจทีเดียว เพราะว่าถ้าพลาดกันแค่นิดเดียวครับ มันจะสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงทีเดียวครับสำหรับด่านแบบนี้ครับ ตอนนี้ครับ KolloP ครับพยายามเล่น speed ไปเรื่อยๆครับ การที่เอ่อต้องถึงจุดที่เป็นตัวทางสูงตรงนี้นะครับ ด้านหน้าจะมีโอกาสในการแซงขึ้นมาครับ อย่างที่เราเห็นกันก่อนหน้านี้ครับ ในการเลือกจุด boost ต่างๆนะครับ แล้วก็การลง ว่าจะลงได้เนี้ยบขนาดไหนครับ แต่ตอนนี้ครับ SUR.shuten ทำได้ดีมากครับ KolloP ครับ เด้ง speed boost ตรงนี้มาตามทันหรือเปล่ายังไม่ทันครับ SUR.shuten ครับนำหน้าขึ้นไปแล้วครับโอ้ และตรงนี้ครับ แค่เอื้อมมือเท่านั้นครับสำหรับ KolloP ครับ จะสามารถตามได้ทันไหมอีกนิดนึง นิดเดียว นิดเดียวเท่านั้น แบบจี้ตูดแล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้นครับโอและ KolloP ครับ snap drift ตรงนี้เอา gate มา แต่ว่า กลายเป็นว่า SUR.shuten ยังนำอยู่ นิดเดียว นิดเดียวเท่านั้นครับแล้ว SUR.shuten แบบทางตรงไปเลยเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วและเป็นสามต่อหนึ่งเกม SUR.shuten ชนะไปครับ